กราบขอร้องเถอะ พูดความจริงกับข้าสิ ว่ามันไม่จริงใช่ไหม มันไม่จริงใช่ไหม พูดสิเปลวขยี้พูดสิ
ว่าแล้วไง สองทรงไม่ได้แดกแล้วล่ะ
ทุกคนกลับได้แล้วกลับไป
กลับเลยเหรอ
กลับไปหมดเลย ไม่มีใครอยู่ จะบอกความจริงกับข้าได้หรือยังมันไม่จริงใช่ไหม
มินเยอะ ฉันขอโทษ
ตอบ มันไม่จริงใช่ไหม
มันคือความจริง มินเยอะ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้
เปลวขยี้
มินเยอะ
ทำไมเจ้าทำร้ายจิตใจข้าแบบนี้ เจ้าคือหญิงแรกที่ข้ารัก ทุกสิ่งทุกอย่างข้าหวังอยู่ที่เจ้า เจ้าเป็นเมียชเวลองแล้วทำไมไม่บอกกับข้าบินเยิง ข้าจะได้ไม่ต้องแต่งงาน
มินเยอะ
ข้าจะได้ไม่ต้องดีใจแบบนี้
ฉันไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้ มินเยิง ฉันรักเธอมินเยิง แต่ว่า องค์เจ้ากษัตริย์ชเวลอง เขาข่มเหงน้ำใจฉัน ฉันไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนี้
ข้าไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เจ้าคือดวงใจของข้าเปลวขยี แต่ด้วยบัดนี้เจ้าคือสมบัติของชเวลอง หากแม้นชาติหน้ามีจริง ข้าบินเยิงได้เกิดมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้ข้าได้เกิดมาเป็นคนรักของเจ้าเปลวขยี
มินเยิง
แต่ครั้งนี้ข้ารักเจ้าไม่ได้ เจ้าคือสมบัติของชเวลอง
มินเยิ
ข้ามินเยิง
ง
จะคืนเจ้าให้กับชเวลอง